อะโวคาโดนะคะจะเป็นกลุ่มผลไม้เนื้ออ่อนนิ่มนะคะ มีไขมันดีค่อนข้างเยอะนะคะอะโวคาโดหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ให้โปรตีนสองกรัมค่ะ และมีโพแทสเซียมสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า มิลลิกรัมค่ะ ฟอสฟอรัสอยู่ที่ ห้าสิบสอง มิลลิกรัมค่ะ อะโวคาโดผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่นะคะ วันนี้อ้อมมีคำตอบมาฝากค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอะโวคาโดกันก่อนนะคะ ซึ่งอะโวคาโดนะคะจะเป็นกลุ่มผลไม้นะคะ มีเนื้ออ่อนนิ่มนะคะ เนื้อเนียนละเอียดมากเลยนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นเปลือกแข็งๆ ข้างในเนื้อนิ่มๆนะคะ รสชาติก็จะแบบออกมันจืดนะคะ เหมือนเนยนะคะ มีไขมันดีค่อนข้างเยอะนะคะ ในปริมาณสูงเลยทีเดียวค่ะ และยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะคะ แต่อะโวคาโดนะคะ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยก็ให้สารอาหารเยอะมากเลยนะคะ แต่สารอาหารที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยโรคไตนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของโปรตีนค่ะ อะโวคาโด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ให้โปรตีน สอง กรัมค่ะ และมีโพแทสเซียมสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า มิลลิกรัมค่ะ และฟอสฟอรัสอยู่ที่ ห้าสิบสอง มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งผู้ป่วยโรคไตเราจะต้องควบคุมทั้งโปรตีน โพแทสเซียม และก็ฟอสฟอรัสด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะที่หนึ่ง ระยะสอง หรือว่าระยะ สาม เอ ค่ะ ที่ค่า จี เอฟ อาร์ เนี่ยมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าไตเรายังเยอะอยู่นะคะ ประสิทธิภาพในการขับโพแทสเซียม ขับฟอสฟอรัสส่วนเกิน หรือว่าขับโปรตีนส่วนเกินออก ยังสามารถทำได้ดี เราสามารถที่จะทานอะโวคาโดได้บ้างนะคะ ทานในปริมาณที่เหมาะสมอาจจะอาทิตย์นึงสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ เพิ่มไขมันดีให้กับร่างกายได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตในระยะ สาม บี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะ ห้า ค่ะ ที่ค่า จี เอฟ อาร์ ของเราเนี่ยต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรที่จะทานอะโวคาโดเข้าไปแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าจะทำให้เราได้รับโปรตีนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เมื่อโปรตีนสูงนะคะ และไตของเราเหลือน้อยค่ะ ประสิทธิภาพในการขับค่าของเสียออกก็จะลดน้อยลง ก็จะทำให้เกิดของเสียค้างค้าง บี ยู เอ็น ก็จะสูงขึ้นได้ ถ้าค่าโปรตีนของเราเยอะมากเกินนะคะ และประสิทธิภาพในการขับโพแทสเซียมหรือฟอสฟอรัสส่วนเกินออกก็จะลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าอะโวคาโด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ย้ำเลยว่าโพแทสเซียมสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า มิลลิกรัมค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องทานผักผลไม้ชนิดอื่นและทานอะโวคาโดเข้าไป โพแทสเซียมก็จะสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีผลกับหัวใจนะคะ ชีพจรทำงานผิดปกติ เต้นผิดปกตินะคะ หรือว่าเรามีอาการเหนื่อยเพลียได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเมื่อค่าโพแทสเซียมสูงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะ ห้า ไม่ควรที่จะทานอะโวคาโดเข้าไปนะคะ สำหรับข้อจำกัดในการบริโภคนะคะ ที่ผู้ป่วยโรคไตไม่ควรทานแล้ว คนที่ทานยาวาฟารินอยู่นะคะ ก็ไม่ควรที่จะทานเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งคนปกติทั่วไปถ้าอยากจะทานอะโวคาโดก็แนะนำแค่ ครึ่งผลต่อวันเท่านั้นเพื่อเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกายของเรานะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ออกไปได้นะคะ ย้ำนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ สามบี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ไม่ควรทานอะโวคาโดเข้าไปนะคะ และสำหรับคลิปนี้ต้องฝากเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ